อ่ะมาถามน้องแนนกันบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยว
อืม อ่ะถามน้องแนนก่อน
โอเคค่ะโอเค
เวลาหมดอ่ะน้องแนนทำมาเออประมาณหนึ่งเดือนครึ่งได้
ใช่ค่ะ ประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งได้
กี่เทปแล้วที่ทำไป
ก็ประมาณ ห้าถึงหก เทปได้แล้วค่ะ
อ่ะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่ากว่าที่จะเป็นเทปแบบออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยเราต้องผ่านอะไรมาบ้างหนึ่งหนึ่งเทปเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง
หนึ่ง เทปเลยนะคะอันดับแรกก็คือเราจะต้องหาแขกที่เราจะสัมภาษณ์ก่อน
อืม ค่ะ
คือหนูก็จะเป็นฝ่ายติดต่อประสานงานว่า อืม วันนี้เราจะไปถ่ายวันนี้ถ่ายเรื่องอะไรบ้าง
อืม
เราก็จะแนะนำแขกก่อนว่าใน สี่ เบรกเนี้ยเราจะมีอะไรบ้างให้กับคุณผู้ชมแล้วก็แขกของเรา
อืม ค่ะ
แล้วส่วนเราได้วันที่เรานัดแขกแล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เราก็จะเข้าไปถ่าย
อืม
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 เราก็จะคุยคุยดูมุมดูมุม พอถ่ายเสร็จปุ๊บ
ใช่
เราก็จะต้องกลับเอาเทปเนี่ยมาแคปในห้องแคป
capture ก็คือการที่นำเทปที่อยู่ในอยู่ใน
ใน
อยู่
กล้องเนี่ย
เทป
ในกล้องเนี่ยแหละค่ะ
มานำให้มันเป็นเอ่อเป็นไฟล์สำหรับตัดต่อได้นะคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วพอหนูก็จะรอ รอสักประมาณ หนึ่ง วันนะคะ แล้วหนูก็จะไปเอา แล้วก็นำมาให้พี่อีกคนนึง
อืม อืม
ที่เขาจะเป็นฝ่ายตัดต่อ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
<clears throat> น้องละเอียดมากเลยเนาะ
อืม น้องพูดสักทียิบเลย
เนาะน้องแบบเออละเอียดมากอ่ะเทปที่เรียกว่าน้องประทับใจที่สุดหนึ่งเดือนครึ่งพี่ว่าน่าจะมีบ้างแหละ
มี มีหลายเทปเลยค่ะ แต่เทปที่ประทับใจที่สุดก็คือเทป
อืม
หนูไม่อยากพูดเลยอะ
อะไรเทปอะไรอ่ะ
ที่
อ๋อเราออกแล้ว Citizen ป่ะ
ถูกต้อง
<laughs> คืองาน Citizen เนี่ยเป็นงานเปิดตัว Citizen Eco Dive
ใช่ เปิดตัวนาฬิกาอืม
อ่าฮะเออแบบหรูงานหรูมาก
แล้วหรูมากแล้วคือพี่แนนบีบหนูว่า
อืม
วันนั้นไปทุกคนจะต้องแต่งตัวดูดี
อืม
ระดับระดับแปดค่ะ
ระดับแปดไปเลเวลแปด
เลเวลแปด หนูก็คิด เอ๊ะ หนูจะแต่งตัวอะไรดี
อ๋อ
โอเค แล้วพอถึงวันนั้นก็แต่งตัวมา แต่งตัวได้เวอร์มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนูบอกตามตรง
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพอ่ะเล่าไปพี่รู้ว่าพี่มีภาพให้คุณผู้ชมดูอ่ะ
หนูแต่งตัวเวอร์มาก พอหนูเดินก้าวเข้ามาถึงออฟฟิศทุกคนมองหนู อืม
น้องใส่เป็นราตรียาวสีดำมาคุณผู้ชมแนนแบบโอ้โหแนนคือแนนก็ใส่เยอะเหมือนกันนะใส่เลื่อมทั้งตัวแต่ว่าแพ้น้องเรารู้สึกแบบเฮ้ยไม่น่าบอกน้องว่าเลเวลแปดเลยว่ะแบบ
ใช่ ผมพร้อม
drop นั้น drop มากเทปนั้นไม่ไหวป่วยจริงๆอ่ะ
ต้องบอกว่าน้องเขาสวย
เออแต่น้องแต่น้องเขาสวยน้องเขา
น้องเขาสวย
แล้วเราคือแบบเข้าไปในงานก็เออ
สวย
เออ เรากลมกลืนนะอ่าแบบทีมงานก็สีดำ
อ่าฮะ
หนูก็เออค่อยโล่งไปหน่อย
ใช่ใช่
เออโอเค
อือหือ
ในห้องนั้นเขาเป็นห้องมืด หนูก็เออ กลมกลืน กลมกลืน
อ่าฮะแล้วชอบอะไรที่สุดแบบว่าถ้าไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวของเราอะไรเงี้ยชอบแขกคนไหนมากที่สุด
ชอบแขกเหรอคะ
อืมแขกที่ชอบที่สุด
แขกก็คือเทปแรกเลยค่ะ ที่เราไปปากเกร็ดกัน
อืม
อืม
อ๋อเป็นเออนายก
ใช่ท่านนายก
เทศมนตรีของนครปากเกร็ด
อยู่ในช่วงเทศกาลอุทกภัยพอดี
เทศกาลเลยเหรอเอออยู่ในช่วงอุทก
ใช่ คือแบบช่วงนั้น
<laughs> เอออยู่ในช่วง
ภัยแหละ
อุทกภัยที่โดน
อุทกภัย
ค่ะ
น้ำท่วมชาวปากเกร็ดโดนน้ำท่วมกันแล้วเราก็ได้ไปสัมภาษณ์ท่านนายก
ใช่ อ่าฮะ
คือหนูแบบซาบซึ้งในแบบในตัวท่านมากใช่ในน้ำใจที่เขาแบบ
ในเออในน้ำใจของเขา
คิดตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะตั้งแต่
ต้องบอกท่านเป็นคนเก่ง
อืมใช่
ใช่
ที่วางแผนทำให้เกาะเกร็ดเนี่ย
อืม
น้ำไม่ท่วม
ไม่ไม่โดน้ำไม่ท่วมอะคือแบบ
คือมีส่วนน้อยมากแค่
อืม
อืม
บ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเท่านั้นที่
ริมแม่น้ำจริงๆอะที่
ใช่
ยอมเสียสละโดน
ใช่
แทนคนที่อยู่ข้างในทั้งหมด
ท่านเก่งอะหนูแบบอืมหนูรู้แล้วแบบอืมท่านเก่งหนูแบบ
อือหือ เนาะ ถ้าเทปนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูอีกครั้งเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นเทปที่สมมติว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์อุทกภัยเกิดขึ้น ถ้าเราเนี่ยมีคนที่เสียสละ แล้วก็อย่าลืมว่าเขาเสียสละแล้วเนี่ยเราต้องช่วยเหลือเขาด้วย
ใช่
ใช่ใช่แต่ว่า
คืออืมถูกต้อง
ใช่
ข้อดีของผู้ว่าคือว่าโอเค
นายกเทศมนตรี เนี่ย
เอ็น
อ่ะ
สไตล์นี่สไตล์คุณก
อาร์
<laughs>
วางเราไม่ขาดด้วยสไตล์เขาจะเป็นอย่างเงี้ยบอกบอกตำแหน่งแขกผิดบอกชื่อแขกผิด เมื่อวานนี้ไปถ่ายนี่มาคุณผู้ชมขอดินขอแทรกหน่อย
ใช่ใช่
ถ่ายกระเบื้องโอลาน
ผมกระเบื้องโบราณหนูจำได้
แนแนเนี่ยก็รับบีฟจากคุณกวางว่าอ๋อกระเบื้องโอลานคุณโอลานเกียวสกุลเนาะพี่เข้าไปถึงประชาสัมพันธ์แนนบอกว่าเออขอพบคุณโอลานค่ะ
คุณโอรา
อุลาน
เขามองเขามองหน้าเลย
<laughs> คุณอุลาน
คุณ เขาในสคริปต์เขียนว่า
พี่ พี่พี่กวางพิมพ์ว่า
โอลาน
โอราน
นางก็แบบแล้วนางก็เชื่อไงก็ไม่ได้หาข้อมูลเพราะว่ากระเบื้องโอลานก็น่าจะเป็นโอลานแหละมั้ง
ใช่
<laughs> คุณอุลาน
อ่าต่อเรื่องนครปากเกร็ดต่ออ่ะ
อ่ะจะบอกว่านายกเทศมนตรีเนี่ยเขาชดเชยให้ผู้ที่เสียสละที่อยู่ริมแม่น้ำทั้งหมดเนี่ยเต็มที่ตอนที่น้ำท่วมอ่าเขาก็จะมีการทำสะพานไม้
อ่าฮะ ค่ะ อืม อ่าฮะ
ไว้ให้ทำเดินเข้าออกไว้ให้คือทำทุก
อ่าฮะ
อือฮึ
อย่างเพื่อเพื่อให้คนสามารถใช้ชีวิตปกติได้
ใช่แล้วก็ส่งข้าวส่งน้ำ
ส่งข้าวส่งน้ำ
อ่าใช่
ให้ด้วยอ่ะมาถึงคุณกวางกันบ้างคุณกวางเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เทปต้นๆเรียกว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของทีมอ่ะเทปแรกเทปแรกว่าไงคะชอบเทปชอบเทปไหนที่สุด
เทปแรกเลย อืม จริงๆชอบทุกเทปนะชอบหลายเทปด้วย
อืม สักหวานนะ
อ่ะในเมื่อเราพูดถึงเทปที่เราออกต่างออกต่างจังหวัดไปแล้วงั้นขอเลือกเทปที่อยู่ในกรุงเทพสักเทปหนึ่ง
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
เทปอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่มีอยู่ชอบชอบเลยจะมีอยู่สองเทป
ค่ะ
อืม
ก็จะมีเทปอ่าโชคดีติ่มซำ
อ่าฮะ
แล้วก็เทปของไส้กรอกอีซี่
อือฮึ
อืม
ของกินทั้งนั้นเลยนะคะ
เขาเน้นเขาเน้นเขามีความสุข
ไม่ใช่จะบอกว่าสองครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ไปเห็นครอบครัวเขาจริงๆที่บ้านของเขาทั้งสองทั้งสองครอบครัว
อ่า อ่าอ่าแต่ใช่จริง อ่าฮะ
อ่าเราอยู่เขาตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วก็ไปเห็น
อืมอันนี้วันเดย์มาก
ครอบครัวเขาลูกๆเขาตอนเย็นมาปุ๊บเนี่ยว่าเขามีกิจกรรมอะไรกับครอบครัวเขาบ้างลูกๆเขาอย่างครอบครัวของอ่าไส้กรอกอีซี่
อืมน่ารักนะแม่น่ารักมาก อืม ค่ะ
อ่าลูกเขายังเด็กอยู่
อืม
อ่ายังเป็นเด็กๆอยู่ยังเด็กน่ารักน่ารักก็คือแบบจะมีเลี้ยงสอนวิธีการเลี้ยงลูกที่แบบว่าให้ให้รักสัตว์
อืม ใช
อ่าอยากจะเลี้ย่งอะไรให้
อ๋อ
ใช่
เก็บเงินครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะออกให้อีกครึ่งนึงคือจะมีวิธีการสอน
อืมเขาไม่ได้ spoil เนาะ
ใช่จะมีวิธีการสอนเขาเรียกว่าอะไรเดียแบบ
สอนลูกให้เป็นเลี้ยงลูกให้เป็นในสังคมแบบนี้
อ่าใช่และ และอย่างของเอ่อโชคดีติ่มซำโชคดีติ่มซำก็จะเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ ลูกสาวสวยไงคุณกวางก็ชอบเรื่องของเรื่องอะ
โอ้ย
ประเด็นประเด็นค่ะประเด็น
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดนั้น
ดูอยู่ป่ะคะเนี่ยหนูขอโทษแต่เรื่องจริงนะ
แต่ว่าแต่ว่าสวยยอมรับว่าลูกสาวสวยมีความสามารถด้วยตรงที่ว่าเล่นดนตรีเก่งมากอืม
อ่าฮะ
อืม
อืม
เล่นดนตรีเก่งมากคือว่าโอเคในเมื่อลูก
ลูกชอบดนตรีอืม
เราเห็นนะลูกลูกสาวเราชอบดนตรีเขาก็สนับสนุนให้ไปทางดนตรีเลย
ก็คือเขาเขาไม่ได้เรียนแบบว่ามสี่มห้ามหกนะคุณผู้ชม ก็คือพอจบมสามแล้วพอได้ลองเรียนมสี่นะเท่าที่จำได้นะคะ เหมือนกับว่าไม่ไม่อยากได้ทางวิชาการ
ใช่
แต่ว่าเสริมวิชาการให้ลูกนะ แต่ให้ลูกเนี่ยไปเน้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเน้นในด้านดนตรีไปเลย
เหมือนในโรงเรียนดุริยางค์
อะไรแบบนั้น แต่ว่าเราก็ต้องเสริมนะ
ใช่ใช่
คือเหมือนเอาครูนอกบ้านเนี่ยเข้ามาสอนในบ้านเลยว่าแบบเออสอนวิชาการสอนคณิตศาสตร์
ใช่
ซึ่งต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็นำมาสอนด้วยเหมือนกัน
คือบางครั้งเนี่ยจะให้เขาเริ่มเหมือนกับให้รู้จักค่าของเงิน เช่นบางทีไปร้านเนี่ยให้เขาจัดชิมไส้กรอก
อืม อ
ถือจานเคยให้เขาถือจานจัดชิมให้ให้ลูกค้าชิมอะไรเงี้ยค่ะ
ืม
ซึ่งเราพี่ก็จะบอกว่าจัดทำได้แต่ว่าขอค่าขนม อะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
เริ่มเริ่มรู้จัก
ก็ ที่ที่เราเห็นกันไปนะคะ คือน้องเพชรกับน้องพลอยตอนแรกกะว่าจะมานั่งคุยกันแต่ว่าเด็กๆ คือก็แหมแอบแอบถ่ายดีกว่า ความน่ารักที่สดใสที่เห็นไปตอนช่วงแรกก็แบบว่าน่ารักมาก
ค่ะ ค่ะ
อายุแค่
พี่เอ่อพี่เพชรแปดขวบแล้วก็น้องพลอยหกขวบ
แล้ว อายุแค่นี้คุณผู้ชมคือคนโตเนี่ยกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ชอบที่จะพูดจะจาแบบเจ้ยแจ้วมาก แล้วก็คนน้องเนี่ยก็ชอบแบบนาฏศิลป์
ค่ะ
ชอบบัลเล่ต์แม้ว่าตอนแรกเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนให้ไปเรียน
ชอบบัลเล่ต์ค่ะ
แต่สุดท้ายน้องเขาก็แบบอืมเขาก็ชอบ
ค่ะ
แล้วน้องพลอยเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วอะคะ
อ๋อ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งที่เดียวกับพี่โรงเรียนชื่ออะไรอะคะ
ภาษา
เห็นคุณแม่บอกว่าชอบชอบนาฏศิลป์เหรอคะ ทำไมอะเลือกเองหรือว่าคุณแม่เลือกอะพี่อยากรู้คุณแม่บอกเลยคุณแม่เลือกให้
อ้าวแล้วน้องพลอยไม่ได้ชอบรำไทยกับบัลเล่ต์อะคะชอบไหม
ทำไมถึงชอบอะน้องพลอยทำไมถึงไม่ชอบแบบไปแบบชอบกีฬาอย่างอื่นทำไมต้องเป็นนาฏศิลป์ด้วยอะ เรียนมานานยังคะ คุณแม่ให้คุณแม่บังคับหรือเปล่า
เรียน
ไม่ไม่ใส่ช้าๆนะไม่ไม่ไม่
เพราะจริงๆแล้วเขาเขาจะขี้อายทั้งคู่ก็เลยพยายามหาเวทีให้เขาเอ่อกล้าแสดงออกโดยที่อย่างเคยส่งเขาไปเรียนข้างนอกอย่างสยามกลการอะไรเงี้ยนะคะเพื่อก็เพื่อไม่ได้ต้องการให้เขาเป็นนักดนตรีหรืออะไรจริงจังแต่แค่ให้มี
อือฮึ ค่ะ
อี คิว ที่ดีแล้วก็เอ่อกล้าแสดงออกแต่ถ้าเกิดเขาไม่อยากโชว์เราก็จะไม่บังคับ
อือฮึ อือ
ค่ะแต่ว่าอย่างเอ่อน้องพลอยนี่ก็จะขี้อายเหมือนกันก็ เขาจะหญิงหญิงนะคะก็ลองดูว่าให้เขาเรียนรำไทยหลังเลิกเรียนที่โรงเรียนนั่นแหละค่ะไม่ได้อะไร
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็หรือบัลเล่สลับกันเนี่ยนะคะแล้วเวลาที่มีโชว์ที่ที่โรงเรียนเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาก็จะทำได้ดีมากจนคุณครูก็ทึ่งว่าเด็กขี้อายอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วน้องพลอยได้รางวัลอะไรบ่อยๆนะคะ
ได้รางวัลอะไรแบบนี้นะคะ
เอ่อระบายสี
น้องพลอยน้องพลอยชอบศิลปะใช่ไหมคะ
ระบายสี น้องพรพี่แนนขอดูฝีมือสักแผ่นได้ไหม
อ่าติดเอาไว้อีกตอนปหนึ่งที่แข่งอาจารย์เก็บไว้แล้วตอนอสองติดไว้ที่บันได
อ่าพร้อมจะชมมายากลไหมครับ
โอเค
พร้อมแล้ว
อ่า
ก็ มันหมุนได้
อ่ะฮะ
หมุนได้
อือฮึ
แต่ว่ มีมีพลังจิต
อ่า
ก็เลยทำให้มัน
อ๋อใช้พลังจิต
หมุนกลับได้
ไหนมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูสิ
อ่ะ
ก็
พลังจิตยังไงนะ
เมื่อเมื่อกี้มันหมุนได้แต่ว่าทีนี้จะเสีย
อ่ะค่ะ
อื
หยุด
ม อ่าหมุนกลับได้ยังไง
อ๋อ ลูกสาวคนโตนี่เห็นว่าเป็นคนที่มีความชอบในเรื่องของดนตรี
ครับ
เราเลี้ยงลูกแบบไหนคะคนนี้
เอ่อคือลูกจีนนี่เป็นลูกคนแรกนะครับแล้วก็เป็นความตื่นเต้นของเราในทุกๆอย่างที่เขา
อือฮึ
ที่เขาเรียนรู้หรืออะไรเราจะตื่นเต้นตลอดนะครับแต่แต่ลูกจีนเองมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่
ค่ะ อือฮึ
บางบางอย่างนะครับแล้วก็ก็ฉลาดเฉลียวพอสมควรนะครับสุดท้ายก็พบว่าเขาชอบดนตรีนะครับแล้วก็สนับสนุนให้ให้เรียน
อือฮึ ค่ะถามตัวเองดีกว่าถามน้องจีเลยดีกว่าค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาแบบไหนคะแบบตามใจไหม spoil ไหมหรือว่าจริงๆเราก็จริงๆแอบดุเหมือนกัน
ก็พอดี ๆ ค่ะ ไม่ ไม่ตามใจเกินไป แล้วก็ไม่ปล่อยให้ไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อย ๆ
อืมก็คือมีกรอบเหมือนกันนะคะคุณพ่อล่ะคะเอาคุณพ่อก่อนคุณพ่อเป็นเป็นผู้ชายแบบไหนในสายตาของเราแล้วก็คุณพ่อมีวิธีการ
ค่ะ <clears throat>
การเลี้ยงดูเราแบบไหนคะ
ก็พ่อเป็นคนมีเหตุผลค่ะ ก็ แล้วก็เป็น รู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะว่า บอกว่าป๊าขยันมาก แล้วก็เป็นคนกตัญญูค่ะ กตัญญูต่อพ่อแม่
อ๋อเราเราเนี่ยเห็นว่าป๊าเนี่ยกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นยังไงคะลักษณะที่เขาบอกว่า
อืม
ก็คือว่า คือเป็นคนที่รักพ่อแม่มากค่ะ แบบว่า คือแก่แล้วก็ไปเยี่ยมบ่อย ๆ แล้วก็หาอะไรให้ทำ แบบรักพ่อแม่มากค่ะ
หาอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ทำคะ
ก็คงหมายถึงว่าเรา
แบบพาไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเราไม่ให้เขาเบื่ออะไรเงี้ยนะแต่ว่าเนื่องจากผมจะอยู่กรุงเทพคุณพ่อคุณแม่อยู่หาดใหญ่นะครับก็จะมีน้องสาวสองคนที่อยู่ที่นั่นที่ช่วยดูแลก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับ
อืม ค่ะ อืม นะคะ
นะครับ
นี่คือเห็นขนาดลูกก็ยังเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็ควรจะทำหน้าที่นี้ได้ดีเหมือนกัน
ค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้ากตัญญูต่อพ่อแม่แล้วชีวิตจะเจริญน่ะค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นเทปที่น่าสนใจทั้งสามเทปเลยนี่เป็นแค่บางส่วนคือเวลาไม่พอ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ต้องพักกันสักครู่เพราะว่านอกจากนี้เนี่ยยังจะมีอีกหลายท่านค่ะที่มีอุปการะคุณเนาะ
ใช
กับเทปของรายการค่ะทั้ง
่ ถ้าไม่มีพวกเขา
ถ้าไม่มีพวก
ใช่
พวกนี้
ทีมงานพี่ๆ
อืม
อืม
พวกนี้ก็คง
ออกมาไม่ได้แบบนี้
ไม่ได้ ใช่
ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราสามคนจะยังนั่งอยู่ที่เดิมค่ะ แต่ว่าจะเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนะคะ คนนี้เป็นคนสำคัญของทีมค่ะ เป็น editor
เป็นไม้สุดท้ายเลย
เป็นไม้สุดท้ายหรือว่า
ไม้ผัดไม้สุดท้ายเลยค่ะ
ถูกต้อง ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยดูรายการของเราแล้วชอบเรื่องของการตัดต่อ หรือว่าชอบเรื่องของมุมภาพต่างๆ เนี่ย ก็ต้องชมเขานี่แหละค่ะ นอกจากพี่ช่างภาพที่สร้างสรรค์เรื่องของมุมภาพแล้วเนี่ย
ใช่
ตัดต่อเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญมากในการนำรายการอะไรก็ตามที่คุณเห็นอยู่ในโทรทัศน์เนี่ย
มาร้อยเรียงให้สวยงาม
มาร้อยเรียงให้สวยงามก็ต้องคือเขานี่แหละค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับหน้าตาของเขากันค่ะ